กราบสวัสดีครับ เอ่อ ข้างบ้านเขาเห็นบ่ ไม่เห็นมั้ง วันนี้เราจะมารีวิว เครื่องอบผ้า เพราะว่า มันมีเพื่อน หลายคนบอกว่าตั้งแต่มีปุ๊บอะชีวิตดีขึ้น ปกติผมไม่ค่อยออกไปตากข้างนอกไง เพราะว่า เรากลับมาก็ดึกแล้ว ก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยได้ตากผ้าตากมันในบ้านเนี่ยแหละ แล้วมันมันมีปัญหาเรื่องกลิ่นอับ อะไรอย่างเงี้ย ไปตากข้างนอกก็ เจอฝุ่น พี เอ็ม อีก แมลงอีก ยุงกัดอีก ตอนนี้แม่งก็กัดนะอยู่ในบ้านเนี่ย เราก็เลยตัดสินใจเลือกเครื่องอบผ้าตัวนี้นะครับ ดูโดยรวมแล้วนี่ยี่ห้อ Beko นะครับ เหมือน เหมือนนี่เลยอะเหมือน เหมือนแอปพลิเคชันอันนึงอะที่มันแบบแจกถั่วแจกเงินแบบผู้หญิงได้ เคยเข้าไปเล่นอยู่แป๊บนึง <laughs> อันนี้เรามาดูนะครับ การทำงานก็โคตรง่ายเลย เสียบปลั๊ก เสร็จแล้วเราก็หมุนเลย หมุนผ้าที่แบบ อะไรเงี้ย แล้วมันก็จะขึ้นเวลา ขึ้นอะไรบอก หมดเลย เขาบอกว่ามันดีตรงที่ว่าสมมติมันแห้งก่อนเนี่ย มันจะมีระบบเซ็นเซอร์ตัดการทำงานเลย มันก็จะหยุดการทำงานของมันเลย นี่เราเพิ่งเขาเพิ่งมาส่งเมื่อเช้าเลยนะครับ คู่มือก็ เราไม่ต้องอ่าน เดี๋ยวเราโซโล่เลย เราใช้เลย เดี๋ยวแห้งแล้วมันก็หยุดเอง แต่ว่าเราต้องเลือกโหมดให้ถูกนะ เนี่ย เริ่มผ้าอะไรวะเนี่ย เสร็จแล้วก็เนี่ยกดปึ๊บ เนี่ยมันก็จะทำงานเลย หยุดก็ หยุดก็อย่างนี้เลย เราเลือกตัวนี้เพราะว่าผมเอามา ใช้งานภายในบ้าน แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ถูกๆอ่ะ ไม่ถึงหมื่นอ่ะ อันนั้นก็ใช้ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใส่ไว้เนี่ย เอาไว้ในบ้านอ่ะ ลมมันจะมีลมร้อน คราวเนี้ย มันต้องเจาะท่อออกไป มันก็เลย ไม่ตอบโจทย์ เราก็เลยเลือกตัวนี้มา ราคาหลังจากใช้ส่วนลดนู่นนี่แล้วก็ประมาณ สองหมื่น ต้นๆ สองหมื่น ต้นๆ มันเป็นระบบ ควบแน่น ภาษาอังกฤษผมลืมชื่อแล้ว คอม คอมอะไรสักอย่างนึงไม่รู้ แต่มันคือการควบแน่น มันจะเป็นการ เราซักผ้ามาก่อน แล้วก็ มันก็จะเปียกๆ แต่มันก็ไม่แห้งใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ มันก็มาทำการควบอะไรแม่งไม่รู้ แล้วก็รีดน้ำออกมา เนี่ยเวลาเรารีดน้ำออกมา น้ำมันก็จะมาอยู่ในเนี้ย เราก็ สองเดือนค่อยเททิ้งทีนึง มันจะออกมาแบบไม่ได้ออกมาแบบจอกๆนะ ออกมาแบบ นิดเดียว แค่นี้แหละ แล้วก็เปิดเลย เปิดนี้ แล้วก็ แล้วก็ยัดเลย ยัดเข้าไปเลย ก็ก่อนเอาเข้าไปก็ขี้ๆก่อนแล้วกัน แล้วก็เนี่ย พวกขี้ฝุ่นมันก็จะมาอยู่ในนี้ ถอดออกมาล้างได้ แล้วอันนี้ก็ ตรงนี้จะมี โอ้ นี่เดี๋ยวใกล้ตรงเนี้ย มันจะเป็นคล้ายๆรังผึ้ง ซึ่งเอาไว้ทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเปิดให้ผมดูผมก็ก็เลยเปิดตามเขาแค่นั้นแหละ ซักให้เขาให้ออกมาล้าง เอาออกมาล้างบ้างไม่รู้เหมือนกันเอาอะไรเป่าดูๆเป่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทดลองซักก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองวันนี้ผมจะลองซักกางเกงยีนนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปอันนี้อันนี้ตู้ซักผ้านะทั่วไปนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองซักกางเกงกัน เอออันนี้มันก็คือเครื่องซักผ้า เรา ว่าผม วันนี้เราจะมาซักกางเกงยีนให้หมดเลยนะ ที่ยังเหลืออยู่ หนึ่งเดี๋ยวเอากางเกงตัวนี้ไปด้วย แป๊บนึงนะขออนุญาตนะ เดี๋ยวผม ซักแม่งให้หมดเลยกางเกงยีน ซักเสื้อไปตัวได้ไหมตัวหนึ่งเดี๋ยวไม่ต้องเกงเกงเดียวแล้วกัน เดี๋ยวหลุดจอขึ้นมานี่ยุ่งเลย เนี่ยซักเลยนะ ซักแม่งเข้าไปเลย เดี๋ยวผมซักนี่เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่ากี่นาที เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้เครื่องซักผ้านะ เรา ระหว่างรอมันเสร็จเราก็ เราก็จะไปอาบน้ำก่อนแล้วกันอันนี้เครื่องซักผ้าตัว อะไรก็ไม่รู้ ไม่ค่อยรู้เรื่องครับใช้อย่างเดียว ก็เดี๋ยวรอมันซักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนมันปั่นแล้วก็ดูว่ามันประมาณกี่นาทีแห้ง นะจับ แต่เด้อ เสร็จแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยวต่อไปก็เป็นการ เป็นการนำผ้า ออกมานะ ผ้าที่ออกมาก็ควรจะ คลี่ก่อนยัดลงมาในนั้นนะ พยายามคลี่ผ้าครับ ไอ้ตู้มันไปสิบโล ก็ได้ปั่นผ้าตอนผ้าเลย นี่สิบโล ไปผ้าอะไรดีวะเนี่ย เราจะไปผ้าไหนกันดี สังเคราะห์วะ ได้ยินวะ อืม ไหน เออผ้าผสม นี่นะ เวลามันขึ้นหนึ่งชั่วโมงกว่าแต่ถ้าเกิดมันแห้งไว มันแห้งแล้วมันจะมีเซ็นเซอร์จับอยู่มันก็จะหยุดทำงานของมันเองเลย แล้วก็ ไป เอ๊ะมันมีไอ้น้ำตรงนี้ด้วย มีน้ำน่าจะน้ำข้างในอ่ะ ค่อยๆไหลออกมาผ่าน ผ่านผ่านในเนี่ยผ่านไอ้เครื่องกรองนี่ก่อน เสร็จแล้วค่อย
อันนี้มันเป็นตัวกรองฝุ่น
เออกรองฝุ่น
เสื้อผ้ามีฝุ่นมีผง
เออนั่นแหละ ก็เนี่ยเสร็จแล้วน้ำมันก็จะออกมาตรงนี้ เฮ้ยเขาบอกคำเตือน ชุดชั้นในที่มีชิ้นส่วนโลหะไม่ควรนำมาอบในเครื่องอบผ้าเครื่องอบอาจจะได้รับความเสียหาย
อ๋อ มันต้องใส่ถุง
แล้วอันเนี้ย
ถุงอะไรวะ ถุงถุงตะข่าย
ก็ มันจะเอา
นอกเรื่องแล้วเพิ่งมาอ่านคู่มือเนี่ยนะ
เออเออเดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งมาดูแล้วกัน มันจะแห้งไหมอีกหนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาที หนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาที จะตัดก่อนปะวะ ไม่หรอกมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวเรากดหยุดก่อนแล้วเราดูว่ามันแห้งยัง
มันจะแห้งได้ยังไง
เผื่อมันร้อนเร็ว
ยัง
หยุดก่อน เช็คก่อนเลยว่ามันแห้งแล้วป่ะ โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย เอาขึ้นดี
ยัง ยังยังอีกนานแต่ร้อนเลยวะ ร้อนเลย อ่ะชั่วโมงครึ่งเจอกัน ไปค่ะ ตะกี้หลังจากลงมาเปิดดูแว็บหนึ่งนะ โอ้โหโคตรร้อนร้อนแบบขนาดไม่ใช่ลมร้อนนะเปิดมาในห้องแม่งแบบ อุ่นอะ แล้วแบบพอเปิดกด stop แล้วเปิดเปิดดูไอเนี่ย ในตู้อะ แนะนำว่าไม่ควรเปิดรอให้มันเสร็จ สักพักหนึ่งเลยนะสักพักใหญ่ๆเลยนะ แล้วค่อยมาจับแม่งโคตรร้อนร้อนร้อนแบบร้อนแบบไอร้อนแม่งร้อนจี๋เลย ต้องให้มันเสร็จก่อนอะ เนี่ยตรงนี้มันจะอุ่นๆเลย มันร้อนจริง โอ้โหมันมีขี้ฝุ่นออกมาเต็มเลย แห้งนะ แห้ง อุ่นเลย นี่ก็คือพับเก็บได้อันนี้ยังอุ่นๆอยู่เลยนะ นี่ก็คือพับเก็บได้เลย กางเกงยีนไง ลองเอากางเกงยีนออกมา เนี่ยตะกี้มันมีเสียงแก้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 งน่าจะเป็นพวกสิบพวกนี้ แห้งปะก็แห้งนะ อืมใช้ได้ ก็ ก็น่าจะโอเคนะก็ลองใช้ไปสักพักหนึ่งดูก่อน แห้งนะก็ดีนะก็พับเก็บได้เลยไม่ต้องตาก อืมโอเคนี่อันนี้น่าน่าจะหนาสุดในนี้แหละ ส่วนไอ้พวก บางๆก็ไม่ต้องพูดถึงแห้งแน่นอนเกงยีนยังแห้งเลย แล้วก็ไปเคาะขี้ฝุ่นออก โอเค อันนี้เป็น ขี้ฝุ่นมันเหมือนมันกอง เดี๋ยวผม
ไปทิ้งถังขยะ
เดี๋ยวลองดูน้ำก่อน โห เยอะเลยนะเดี๋ยวลองเททิ้งให้ดู เททิ้งตรงนี้ก็ได้ นี่แค่รอบเดียวเองนะ เชี่ยอย่างเยอะ โอเค มันเยอะวะ บ้าแล้วอย่างนี้อย่างนี้ซักเสร็จก็ต้องเอาออกแล้วร้อนจัด แล้วก็ขี้ผง เยอะจัดทำไมมันเยอะจังวะ อะไรไงวะ โอ้ โอเค นี่คือ ขี้ฝุ่นเหรอคือถ้าเราไม่คือถ้าเราเกิดเราไม่ไม่อบมันก็นี่คือเสื้อผ้าเราสกปรก นี่นะครับขี้ฝุ่น ให้ฉันทำไงเอามือปัดเอา คนล้างมันอุ้ยหนาไป มาเป็นแผ่นเลยดูดิดูดิ มันมันมันไม่มาจากกางเกงที่นี่วะ มันเยอะจังวะ
ใส่ตัวเอง
มันเยอะแล้วมันบอกติดอ๋อแต่กางเกงยีนปกติผมไม่ค่อยซักนะอันนี้พูดจากใจเลยกางเกงยีนปกติไม่ค่อยได้ซักเลยพูดจากใจเลยกางเกงยีนปกติไม่ค่อยได้ซักเลยพูดจากใจเลยกางเกงยีนปกติไม่ค่อยได้ซักเลย นี่คือแบบ หยิบมาซักให้หมดเลยมันก็เลยขี้ฝุ่นเยอะมั้ง ลองดูอย่างอื่น อย่างนี้มัน มีเชื้อโรคโบเนี่ยกู
ใครเป็นภูมิแพ้
เออ ก็ใครเป็นภูมิแพ้ก็ เนี่ยดูดิ เนี่ยมาเป็นก้อนอันนี้คือ quarter เดียวนะมันมีอยู่สี่รูนะนี่ดูดิ นี่คือแผ่นเดียวนะ โคตรเยอะ มันก็คงจะทำให้ ใส่แล้วก็คงไม่ค่อยคันละมั้ง ผมว่านะ โคตรโสโครกน่าจะเป็นที่กางเกงผมแล้วล่ะเพราะว่ากางเกงยีนปกติเขาไม่ค่อยได้ซักกันมาวะ นี่ดูดิ ระหว่างร่องนะมาเป็นแผ่นเลย ก็เครื่องแม่งก็น่าจะความสะอาดโคตรดี แต่จริงๆก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำทุกครั้งปะวะปล่อยให้แม่งหนักๆก่อนใช่เหรอ
ไม่ทำไม่สบาย
ไปไหน
เอง
อันนี้สะอาดแล้วแต่มือผมเนี่ยสกปรก
เดี๋ยวเอาน้ำ
นี่เหรอ
เอาน้ำเลยเอาไปเอา
โอเค
ล้างมือแล้วก็ล้าง
ขอจบรีวิวกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็น่าจะ โอเคอ่ะ มันก็ ทำตอบสนองโจทย์แล้วก็ ก็ทำให้ผ้าแห้ง แล้วก็พับเก็บได้เลย ไม่ต้องตาก โย่